สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในทุกวันพุธเหมือนเดิมเลย แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ คือในที่สุดค่ะหลังจากเวิร์นเวอร์มาถึง 40 ตอน ในที่สุดนะคะ ในตอนที่ 41 นี้หนังสืออ้างอิงที่วิวใช้ก็จะเปลี่ยนเป็นรามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เล่ม 2 แล้วค่ะทุกคน เย่จะไม่พูดพร่ำทำเพลงมากมายนะคะ เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าจะต้องติดตามวิวในช่องทางไหนบ้าง แล้วที่สำคัญทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าอยากฟังตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยสามารถกดไปดูได้ตรงนี้เลย และถ้ารู้สึกว่ามันแบบยืดยาดเกินไปอยากฟังแค่ 10 นาทีจบนะคะวิวก็เคยเล่าไว้แล้วเช่นกันกดได้ตรงนี้เลยค่ะ โอเค พร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ
นารายณ์แปลงกายอวตารลงมาตามคำ
ความเดิมจากตอนที่แล้วเนี่ยนะคะ นางสีดาโดนทศกัณฐ์ลักพาตัวไปไว้ที่สวนขวัญเมืองลงกาแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าฝั่งพระรามกับพระลักษณ์เกิดอะไรขึ้น พระรามนะคะ หลังจากที่จัดการสังหารมารีไปเรียบร้อยนะคะ ก็ค่อยๆเดินทางกลับกุฏิมาค่ะ ปรากฏว่าระหว่างทางนะคะ ที่กลับกุฏิมาอยู่ดีๆก็แบบอ้าวนั่นพระลักษณ์นี่นะพระลักษณ์มาทำอะไรที่นี่ สั่งไว้ว่าอยู่ในกุฏิไม่ใช่หรอ มาทำอะไรตรงนี้ล่ะ พระลักษณ์นะคะ เดินมาเจอกับพระรามพอดีเลยค่ะ หลังจากที่โดนพระรามว่าไปนะคะ พระลักษณ์ก็เลยเล่าให้พระรามฟังค่ะบอกว่าเรื่องราวมันก็เป็นอย่างนี้แหละท่านพี่ คือในขณะที่น้องกำลังเฝ้าพระพี่นางอยู่ในศาลาเนี่ยนะ อยู่ในกุฏิ ปรากฏว่าอยู่ๆเนี่ยก็ได้ยินเสียงพี่ตะโกนขึ้นมาเอ๊ะช่วยพี่ด้วยพี่จะตายแล้วต่างๆนานา ซึ่งน้องก็รู้ว่ามันเป็นกลโกงของยักษ์ น้องก็เลยบอกพระพี่นางแบบนั้น แต่พระพี่นางไม่เชื่อนางสีดาเนี่ยนะว่าข้าต่างๆนานาว่าถึงขั้นจะให้เป็นชู้ แล้วก็บังคับให้ข้าเนี่ยออกมาช่วยพี่เดี๋ยวนี้เลย ดังนั้นนะต่อให้ข้าแบบจำใจขนาดไหนก็ตามข้าก็เลยต้องออกมาจากศาลา ขอให้พี่ลงโทษข้าด้วย นี่มันเป็นความผิดถึงตายเลยนะที่ข้าขัดคำสั่งพี่ พระรามได้ยินแบบนั้นนะคะ พระรามช็อก พระรามแบบ โอ้แย่แล้วลางร้ายเริ่มปรากฏ มันจะต้องเกิดเรื่องที่ศาลาขึ้นแน่ๆเลยน้องรัก นี่มันเป็นกลโกงของยักษ์ชัดๆเลย เราสองคนรีบกลับกุฏิดีกว่านะคะ ระหว่างทางที่ทั้งสองคนกลับไปที่กุฏิค่ะ พระรามก็รู้สึกว่าแบบนี่มันลางร้ายเต็มไปหมดเลยมีลางร้ายระหว่างทาง คือผลหมากรากไม้อะไรที่ออกดอกออกผลมันก็ออกผิดฤดูประหลาดประหลาดไปมา ถือลูกศรอยู่ปกติเป็นนักรบเนี่ยนะ ลูกศรอาวุธคันศรคันธนู มันต้องอยู่ติดมือตลอดเวลา ถือไปพระรามก็แบบโอ๊ยมืออ่อน ลูกศรตกธนูตกอุ๊ยตายแล้วนี่มันลางร้าย ปกตินะเวลาเดินทางไปไหนในป่าก็จะมีแบบนกบินนกร้องเหมือนแบบสโนไวท์เที่ยวป่าทำนองนี้นี้อยู่ดีๆแบบเสียงนกก็เงียบสัตว์ป่าก็ไม่มีโอ้ยแย่แล้ว panic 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 รีบเดินทางกลับศาลาดีกว่า ปรากฏว่าพระรามกับพระลักษณ์นะคะ ก็รีบเดินทางกลับศาลาไปค่ะ ไปถึงที่กุฏิของตัวเองไปถึงแบบ ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี สีดาอยู่ไหน เล่นซ่อนหาละจ๊ะ หาที่ไหนก็ไม่มีนะคะ ในที่สุดพระรามก็นั่งร้องห่มร้องไห้อยู่หน้าศาลานั่นแหละค่ะ ร้องห่มร้องไห้ฟูมฟายประมาณว่าแบบสีดา สีดาอุตส่าห์ตามพี่ออกมาจากเมืองอยู่ดีก็หายไปแล้วพี่จะไปตามสีดามาจากไหน ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นกลยักษ์ โอ้ยคานี่อวตารมาเสียชาติเกิดชัดๆเลย อวตารลงมาแล้วก็มาโดนยักษ์หลอก ก็จะไปเอาหน้าที่ไหนไปเจอคนเนี่ย โอ้ยร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ สุดท้ายนะคะ พระรามร้องไห้จนสลบอยู่หน้าศาลาตรงนั้นแหละจำได้ใช่ไหมพระรามสลบไปกี่รอบแล้วตั้งแต่เริ่มเรื่องมาเนี่ยโอ้สลบหลายรอบมากจริงก็ควรจะรู้แล้วว่าสลบนะ พระลักษณ์ไม่ได้เรียนรู้อะไรสิ่งนั้นเลยนะคะ พระลักษณ์เห็นพระรามสลบ พระลักษณ์วิ่งเข้าไปกอดขาพี่เลยแบบ พี่อุตส่าห์จากบ้านจากเมืองมาด้วยกันพี่อย่ามาตายที่นี่นะพี่ยังตายไม่ได้เข้าใจว่าพี่ตายซะอย่างนั้นคือไม่เข้าใจคำว่าสลบไม่เข้าใจคำว่าแบบจับชีพจรวัดเสียงหัวใจไม่มีอ่ะจับจมูกดูก็ยังได้ไม่เลยนะคะพระลักษณ์ร้องห่มร้องไห้ไปก่อนแล้วก็สลบเหมือดแปะอยู่ตรงเท้าพี่ตรงนั้นแหละพระรามสลบพระลักษณ์สลบตอนนี้ไม่มีใครอยู่ด้วยไงปกติก็ต้องมีคนมาแบบว่าเอาน้ำลูบหน้าทำให้ฟื้นขึ้นมาไม่มีใครอยู่ด้วยสองคนนี้สลบไปนานมากนะคะปรากฏว่าเรื่องนี้ก็เลยร้อนไปถึงพระอินทร์ค่ะพระอินทร์กำลังเริงร่าดูโชว์ดูระบำอยู่บนสวรรค์ให้นางฟ้านางรำมาฟ้อนให้ดูอยู่พระอินทร์แบบไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเลยวันนี้นั่งตรงไหนก็ไม่สะดวกไม่สบายเกิดอะไรขึ้นนะไหนส่องลงไปดูหน่อยสิส่องลงไปพระสังอยู่ดีพระสังกลับเมืองไปแล้วนางสโนน้อยสโนน้อยก็ได้กับผัวแล้วเรียบร้อยไหนใครมีปัญหาอะไรอีกส่องไปทุกเรื่องเลยส่อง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 อ๋อพระรามกับพระลักษณ์นั่นเองอุ้ยอันนี้เรื่องใหญ่นี่ต้องรีบลงไปเลยนะพระรามกับพระลักษณ์สลบอยู่หน้ากุฏิแล้วพระรามเนี่ยมันเป็นพระนารายณ์อวตารปล่อยพระนารายณ์ตายอยู่บนโลกนี่สงสัยฉันจะต้องโดนลงโทษหนักแน่ๆเลยดังนั้นนะคะพระอินทร์ก็เลยไปถึงนะคะแล้วก็โปรยฝนทิพย์เนี่ยลงไปโปรยฟิวฟิวฟิวทำให้ฝนทิพย์เนี่ยไปโดนพระรามกับพระลักษณ์พระรามกับพระลักษณ์ก็ฟื้นขึ้นมาในขณะที่กำลังแบบสลึมสลือมึนๆอยู่นั้นประมาณว่าแบบจะไปตามหานางสีดาอยู่ที่ไหนพระอินทร์นะคะก็ไม่ได้ปรากฏตัวให้เห็นหรอกแต่ตะโกนลงมาเหมือนแบบตะโกนลงมาจากสวรรค์นะแบบเอ้ยนางสีดาอยู่ทิศหรดีไปตามตรงนั้นสิทิศหรดีคือทิศตะวันตกเฉียงใต้นะเอ้ยไปทิศนั้นเลยเดี๋ยวเจอนางสีดาโกนฟิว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 ลงมาจากสวรรค์พระรามกับพระลักษณ์กำลังงงๆอยู่ก็แบบอ่ะเสียงใครก็ไม่รู้เสียงยักษ์หรือเปล่าไม่รู้แต่ก็ไม่รู้จะไปไหนละตามไปละกันนะคะดังนั้นนะคะพระรามกับพระลักษณ์ก็เลยออกเดินทางจากกุฏินะคะเก็บผ้าเก็บผ่อนหลังจากออกจากกุฏิมาค่ะพระรามก็เดินทางไปทางทิศหรดีเหมือนที่เสียงลึกลับบอกเลยเดินทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆปรากฏว่าอยู่ดีๆก็แบบหลอนนะระหว่างทางเจอแบบยักษ์หัวขาดยักษ์แขนขาดยักษ์ศพยักษ์เต็มไปหมดเลยพระรามก็แบบมีความเป็นโคนันนิดนึงอะเดินเข้าไปดูศพแล้วก็แบบโหสาเหตุการตายนี้ต้องไม่เกิดจากอาวุธแน่นอนเอาไหนดมปากซิโอไม่มีกลิ่นอัลมอนด์นี่ไม่ใช่ตายเพราะไซยาไนด์นี่มันจะต้องเป็นการตายเพราะว่าสัตว์ขีดข่วนอะไรแน่ๆเลยเกิดอะไรขึ้นกับศพยักษ์เหล่านี้นะ พระรามกับพระลักษณ์ก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งไปเจอนกสดายุนอนแปะอยู่ริมทางค่ะพระรามแบบฮะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนกสดายุนี่เองที่เป็นคนฆ่าเหล่ายักษ์พวกนี้ว่าแต่เกิดอะไรขึ้นสดายุไหนท่านเล่าให้ข้าฟังซิท่านมานอนแบบอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยนกสดายุนะคะก็เลยเล่าให้พระรามกับพระลักษณ์ฟังค่ะบอกว่าอ๋อข้าเนี่ยตั้งใจจะไปเยี่ยมพวกท่านนะแต่ว่าระหว่างทางเจอทศกัณฐ์นะลักพาตัวนางสีดาผ่านมาข้าประมาทเองข้าไปบอกจุดอ่อนเขาเขาก็เลยเอาแหวนของนางสีดาเนี่ยเขวี้ยงข้าเกือบตายตรงนี้แหละข้าก็เลยพังงาบพังงาบอยู่รอท่านเพื่อที่จะถวายแหวนให้ท่านนี่แหละอ่ะเอาแหวนของนางสีดาคืนไปแม่ว่าแล้วนะคะสดายุก็คายแหวนให้พระรามไปส่วนตัวเองนะคะพอคายแหวนเสร็จก็ตายจากไปแปะพระรามนะคะถึงจริงๆจะต้องรีบเดินทางตามนางสีดาไปคือนึกสภาพคนกำลังโดนลักพาตัวหนีไปอะแทนที่จะตามนะพระรามหยุดทำงานศพให้นกสดายุก่อนก็มีการเอาลูกศรออกมายิงเข้าไปลูกแรกปิ้วกลายเป็นเครื่องแต่งกายให้นกสดายุกลายเป็นงานศพแล้วก็เอาลูกศรอีกลูกนึงยิงออกมาปิ้วกลายเป็นไฟ เผานกสดายุไปจนหมดนะคะเสร็จแล้วพระรามก็ออกเดินทางต่อค่ะระหว่างที่เดินทางไปเรื่อยๆก็แบบมีความเหนื่อยมีความอะไรบ้างก็มีการเข้าไปพักที่ใต้ต้นไทรที่ตรงนั้นตรงนี้บ้างเผอิญมากนะคะบริเวณที่พระรามกับพระลักษณ์ไปพักเนี่ยมีอสูรตนหนึ่งโดนสาปอยู่ชื่อว่าอสูรกุมพลอสูรตนนี้นะคะเป็นอสูรที่มีแค่ครึ่งตนหน้าตาคล้ายๆพระราหูอะมีแค่ครึ่งล่างแล้วก็โดนพระอิศวรเนี่ยสาปไว้ให้ทำมือประมาณนี้ปุ๊บเป็นวงเอาไว้ใครที่เดินเข้ามาในวงนี้นะอสูรกุมพลสามารถจับกินได้หมดเลยแต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถออกไปหากินที่ไหนได้ก็ต้องรออะไรสักอย่างเดินเข้ามาวันนี้อสูรกุมพลรู้สึกว่าแบบเว้ยโชคดีจังเลยอยู่ดีๆก็มีมนุษย์โง่สองคนเดินเข้ามาในวงของฉันสงสัยเนื้อจะอร่อยแหมอาหารมาถึงมือเลยจับกินดีกว่าแต่ระหว่างที่อสูรกุมพลนะคะกำลังจะจับพระรามกับพระลักษณ์กินอยู่ๆอสูรกุมพลก็แบบเหมือนขนลุกอะแบบ เฮ้ยทำไมอะเราก็จับนู่นจับนี่กินมาตั้งหลายปีแล้วแบบเป็นร้อยเป็นพันปีทำไมวันนี้แค่จับมนุษย์สองคนกินรู้สึกแบบกลัวอะไรแบบนี้เอ๊ หรือว่านะมนุษย์สองคนนี้จะเป็นพระนารายณ์อวตารหรือเปล่าเรากลัวมากเลยอะเราคุยกับเขาดีๆแล้วกันว่าแล้วนะคะอสูรกุมพลก็เลยตะโกนออกมาคุยกับพระรามกับพระลักษณ์ค่ะประมาณว่าแบบฮัลโหลสวัสดีมนุษย์ตรงนั้นน่ะเป็นใครมาจากไหนหรอทำไมมาเดินอยู่ในวงของข้ารู้ไหมเนี่ยจริงๆข้ามีสิทธิ์จับกินนะไหนเล่าให้ข้าฟังซิ make sense ไหมอยู่ดีๆก็มีอสูรตะโกนบอกว่านี่เดินเข้ามาแถวเนี้ยเดี๋ยวระวังจับกินนะไหนเป็นใครมาจากไหนเล่าให้ฟังหน่อยถ้าเป็นมนุษย์ปกติก็คงเผ่นป่าราบหรือไม่ก็หยิบอาวุธมาแล้วก็จิ้มฆ่าอสูรทิ้งแต่พระรามกับพระลักษณ์ไม่ใช่คนปกตินะคะพระรามกับพระลักษณ์เป็นตัวละครในวรรณคดีและตัวละครในวรรณคดีพร้อมที่จะเล่าเรื่องราวของตัวเองให้ทุกคนในโลกฟังนะดังนั้นนะคะพระรามก็เลยเล่าให้อสูรกุมพลฟังว่าอ๋อข้าเองข้าชื่อรามข้าเป็นพระนารายณ์อวตารนี่คนเราเขาแนะนำตัวกันแบบนี้เหรอก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่พระรามก็แนะนำตัวไปแบบนั้นประมาณว่าข้าเป็นพระนารายณ์อวตารพ่อข้าชื่อนี้แม่เลี้ยงข้าขอพรจากพ่อแบบนั้นข้าเลยต้องออกมาแบบนี้แล้วเมียข้าก็โดนขโมยแบบนั้นโอ้ยข้าโดนหลอกแบบนี้ว่าแต่เจ้าเห็นเมียข้าผ่านมาทางนี้หรือเปล่าน่าเล่าให้ฟังแล้วก็ถามคำถามด้วยนะคะอสูรกุมพลค่ะได้ยินอย่างนั้นก็แบบอ๋อฟันดงนี่แหละพระนารายณ์อวตารแน่ๆเล่าเรื่องราวให้ฟังนะคะประมาณว่าอุ้ยเมื่อกี้นะทศกัณฐ์น่ะลักพาตัวนางสีดาเหาะข้ามหัวข้านี่แหละไปทางนู่นไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ที่ธรดีตามไปเร็วแต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าท่านจะตามทันหรือเปล่าเพราะท่านก็เดินเอาแต่ทศกัณฐ์มันเหาะไงคือเหมือนแบบท่านกำลังวิ่งตามเครื่องบินน่ะนึกออกไหมท่านจะตามทันหรือเปล่าปกติได้ยินแบบนั้นก็จะต้องรู้สึกแบบต้องรีบตามไปใช่ปะแต่ว่าพระรามเนี่ยนะคะนอกจากจะเสียเวลาไปคุยกับอสูรกุมพลจนแทบจะตามไม่ทันแล้วเนี่ยพอฟังแบบนั้นก็เลยถามกลับว่าแบบแล้วท่านเป็นใครมาจากไหนล่ะอสูรกุมพลก็เลยเล่าให้ฟังว่าอ๋อข้าเนี่ยเป็นอสูรชื่อกุมพลคือชาติที่แล้วนะข้าเกิดเป็นข้ารับใช้พระอิศวรแล้วข้าแอบไปแอลสาวแล้วเป็นสาวที่แบบรับใช้พระอิศวรอยู่ข้าก็เลยโดนพระอิศวรเนี่ยสาปไปอยู่ตรงนี้ท่านช่วยจัดการให้ข้าพ้นทุกข์ได้ไหมช่วยแบบเอาลูกศรยิงหัวข้าเลยข้าตรงนี้เลยข้าจะได้กลับสวรรค์พระรามนะคะก็เลยจัดการยิงอสูรกุมพลทำให้อสูรกุมพลเนี่ยตายจากไปแล้วพระรามนะคะก็ออกเดินทางต่อไปในที่สุดค่ะซึ่งอสูรกุมพลนะคะก่อนที่จะตายจากไปก็บอกพระรามไว้อยู่ข้อนึงค่ะว่าท่านน่ะตามเขาไม่ทันหรอกเขาเหาะข้ามไปท่านน่ะได้แต่เดินดอกแดกดอกแดกดอกแดกตามเขาไปดังนั้นนะข้าขอแนะนำให้ท่านน่ะเดินทางไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ท่านจะไปเจอเมืองเมืองนึงชื่อเมืองขีดขินตรงนั้นเนี่ยนะมีเหล่าลิงอยู่เต็ม ไปหมดเลยท่านสามารถไปใช้ลิงพวกนั้นน่ะเป็นบริวารได้แล้วเดี๋ยวเอาลิงพวกนี้แหละยกทัพไปแย่งนางสีดาคืนซึ่งพระรามก็ฟังคำแนะนำนี้ไว้นะคะหลังจากนั้นก็ยิงลูกศรสังหารอสูรกุมพลทิ้งไปเพื่อที่อสูรกุมพลเนี่ยจะได้กลับไปอยู่ที่สวรรค์ที่เขาไกรลาสเหมือนเดิมค่ะหลังจากสังหารอสูรกุมพลนะคะพระรามก็ออกเดินทางต่อไปค่ะซึ่งระหว่างทางนั้นนะคะพระรามกับพระลักษณ์ก็ไปมีปัญหาชีวิตนิดนึงค่ะด้วยความหล่อของตัวเองหล่อจนมีปัญหาคิดดูเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะมันมียักษ์ตนหนึ่งชื่อว่านางยักษ์อัศมูขีเป็นยักษ์แบบตัวใหญ่หน้าตาน่าเกลียดเดินไปเดินมาอยู่ในป่าค่ะบังเอิญว่ายักษ์อัศมูขีเนี่ยเดินทางมาถึงเห็นพระรามกับพระลักษณ์กำลังนั่งพักอยู่ในป่านางยักษ์อัศมูขีมองลงมาแล้วก็แบบโอ้ผู้ชายสองคนนี้ใครอะหล่อจังเลยมองคนตัวเขียวก็ลืมคนตัวเหลืองมองคนตัวเหลืองก็ลืมคนตัวเขียวอ๋อหล่อมากอยากได้ทั้งคู่เลยมาทรงเดียวกับสัมมนักขาเลยนะคะแต่นางยักษ์อัศมูขีไม่ใช่สัมมนักขาสัมมนักขาอยากได้แล้วสัมมนักขาจีบใช่ป่ะนางยักษ์อัศมูขีเป็นแบบเป็นฝ่ายเข้าไปบวกเลยอะคือประมาณว่าอยากได้ฉันต้องได้ดังนั้นนะคะนางยักษ์อัศมูขีก็เลยจัดการร่ายเวทต่างๆโดยไม่ดูตามาตาเรือใดทั้งสิ้นว่าคนที่ตัวเองกำลังจะร่ายเวทใส่เป็นใครอะนะพอนางยักษ์อัศมูขีร่ายเวทนะคะท้องฟ้าอะไรแถวนั้นก็มืดไปหมดพระรามกับพระลักษณ์มองอะไรไม่เห็นค่ะระหว่างนั้นนางยักษ์อัศมูขีนะคะก็กระโจนเข้าไปกลางวงของทั้งคู่เลยไปถึงก็คว้าได้ตัวมาได้คนหนึ่งปรากฏว่านางยักษ์อัศมูขีเนี่ยไปคว้าตัวได้พระลักษณ์มาค่ะคว้ามาถึงก็มีความแบบกอดจูบลูบคลำลวนลามพระลักษณ์เต็มที่เลยนะแล้วก็เหาะพาพระลักษณ์หนีไปค่ะพระรามนะคะนั่งอยู่คนเดียวอยู่ดีๆก็แบบอ้าวทำไมฟ้ามืดอ้าวคลำหาน้องเอาน้องหายเอาน้องหายทำยังไงดีดังนั้นนะคะพระรามก็เลยหยิบลูกศรขึ้นมาลูกนึงค่ะยิงขึ้นไปบนฟ้ายิงปิ้วขึ้นไปทำให้ฟ้าเนี่ยสว่างปรากฏว่าจากการยิงลูกศรของพระรามเนี่ยนะคะทำให้พระลักษณ์ที่โดนลักพาตัวเนี่ยรู้ตัวว่าแบบอ้าวอ้าวอ้าวฉันโดนลักพาตัวแล้วอียักษ์อะไรนี่มาว้ามาลวนลามฉันทำไมสยองจังเลยดังนั้นนะคะพระลักษณ์ก็เลยร่ายเวทขึ้นมาขณะที่เหาะกันอยู่กลางอากาศอย่าลืมนะว่าพระลักษณ์ก็บินไม่ได้นะพระลักษณ์นี่เหาะไม่ได้นะคะแต่ว่านางยักษ์อุ้มพระลักษณ์เหาะอยู่พระลักษณ์ร่ายเวทเสร็จปรากฏว่าทั้งพระลักษณ์ทั้งยักษ์ตกลงมาจากฟ้าตกลงมาแอะบนพื้นซึ่งก็ขอบคุณความเป็นวรรณคดีนะคะทำให้พระลักษณ์ไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวแม้ว่าจะไม่ได้ใส่ร่มชูชีพหรืออะไรก็ตามแล้วหลังจากนั้นนะคะพระลักษณ์ก็เลยจัดการหยิบพระขรรค์ของตัวเองออกมาที่ขโมยมาจากกุมภกาศนั่นแหละแล้วก็จัดการทรมานนางยักษ์ตรงนั้นเลยนะคะด้วยการตัดมือตัดแขนตัดจมูกตัดอะไรเรียกได้ว่าตัดจนเลือดซกเลยนะแต่ว่าพระลักษณ์นี่ไม่ฆ่านะคะซึ่งในรามเกียรติ์เวอร์ชันไทยอาจจะไม่ได้บอกว่าทำไมแต่ในเวอร์ชันรามายณะเนี่ยบอกไว้ว่าพระลักษณ์เนี่ยเคยอธิษฐานไว้ประมาณว่าจะไม่ฆ่าผู้หญิงทำนองนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะพระลักษณ์ก็เดินทางกลับมาหาพระรามในที่เดิมพระรามกับพระลักษณ์เจอหน้ากันเมื่อกี้พระลักษณ์นี่แบบ fierce มากนะพระลักษณ์แบบแกเป็นใครมาจากไหนมาลวนลามอะไรฉันแล้วก็ สู้สู้สู้ปรากฏว่าพอเจอหน้าพระรามพระลักษณ์แบบ พี่น้องโดนยักษ์ลวนลามร้องห่มร้องไห้น้ำตาคลอฟ้องพระรามใหญ่เลยนะคะซึ่งพระรามเนี่ยก็ปลอบน้องประมาณว่าแบบโอ้ดีแล้วที่เจ้ารอดมาได้นะโอ้เก่งมากขอให้เจ้าโชคดีมีชัยในอนาคตไปเราเดินทางต่อไปเจอนางสีดากันดีกว่าซึ่งทำให้วิวรู้สึกว่าคลิปนี้ยาวพอสมควรแล้วนะคะวันนี้เราตัดจบแค่นี้ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เอาจริงๆผู้ชายในวรรณคดีเนี่ยดูจะเป็นผู้ชายแบบกรอบนอกนุ่มในอะเข้าใจปะอารมณ์แบบว่าเวลาเจอศัตรูจะแบบจะ fierce มากจะแบบแกเป็นใครสู้กับฉันเปล่าอะไรอย่างงี้แต่เวลาอยู่ด้วยกันเองนะผู้ชายในวรรณคดีจะแบบ ร้องไห้ร้องห่มกอดกันเอะอะเป็นลมสลบอะไรอย่างนี้ก็เอาเป็นว่ามันชวนให้หลายๆคนจิ้นเชื่อว่าตอนนี้ก็น่าจะมีหลายๆคนมาจิ้นพระรามกับพระลักษณ์แน่นอนนะคะก็เอาที่สบายใจแล้วกันนะจ๊ะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ